และนี่คือแม่น้ำที่สวยงามและเต็มไปด้วยแร่ธรรมชาติอันล้ำค่า ว่ากันว่าแม่น้ำสายนี้เป็นที่หมายตาของนักล่าขุมทรัพย์ก็ว่าได้ เพราะนี่คือแม่น้ำช็อตโอเวอร์ แม่น้ำที่อุดมไปด้วยแร่ทองคำมากที่สุดในโลก แม่น้ำช็อตโอเวอร์เป็นแม่น้ำที่ทอดยาวผ่านทิวเขาแอลในเขตควีนทาวน์ประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากและมีน้ำที่ใสเหมือนกระจก ในปี 1862 ที่แห่งนี้เคยมีแหล่งข่าวแพร่สะพัดไปว่าได้มีการพบแร่ทองคำมากมายในแม่น้ำสายนี้ทำให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลกันมาแสวงโชค จนทำให้เกิดปรากฏการณ์ตื่นทอง แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าแม่น้ำสายนี้ยังคงซ่อนทองไว้อีกมากมายมหาศาล ที่น่าทึ่งคือความหนาแน่นของทองในพื้นที่นี้มีมากถึงขนาดทำให้นักสำรวจจำนวนมากขุดเจอทองคำได้อย่างเหลือเชื่อ แถมยังมีบางคนที่ร่ำรวยจนตั้งตัวได้จากทองที่เจอในแม่น้ำแห่งนี้อีกต่างหาก คิดดูจะเยอะขนาดไหน ในปัจจุบันรัฐบาลนิวซีแลนด์มีคำสั่งห้ามขุดหาแร่ทองคำในแม่น้ำสายนี้และพื้นที่อื่นๆ เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมและรักษาสมดุลของธรรมชาติ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณบังเอิญเจอแร่ทองคำแบบนี้คุณจะทำอย่างไร